การพัฒนาตนเอง มันจะไปต่อและเป็นผลดีได้ก็ต่อเมื่อ เรามองเห็นอุปสรรคปัญหา เมื่อเราเจออุปสรรคปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นที่ตัวเรา แล้วก็กลับ ไปแก้ที่เหตุนั้น การยอมรับความจริงมันเป็นทางออกที่ดี เมื่อเราเห็นปัญหาเห็นอุปสรรคที่เกิดจากตัวเราคิดเราทำแล้วเนี่ย มันก็อยู่ยังไงก็ต้องกลับไปแก้ การเข้าหาปัญหาไม่ใช่การหนีปัญหา การเข้าหาปัญหาคือการเผชิญกับปัญหาเพื่อแก้ไขอุปสรรคให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การยอมรับในปัญหาตัวเองได้ เป็นเรื่องที่ ต้องแก้ต้องพัฒนา แล้วเราก็จะหาทางออกที่ถูกต้อง เป็นทางออกที่ถูกต้อง ถ้าเราไม่ยอมรับความจริง มันก็ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง และก็เป็นการทำผิดตลอดไป ต้องยอมรับความจริง กลับไปแก้ที่ต้นเหตุ ก็จะเจอทางออกที่ถูก เจริญพร